มาแล้วแม่มาแหล่งช้อปปิ้งค่ะทุกคน ไนกี้อยู่นี่Comfort Hotel Comfort Hotel แม่มาแหล่งช้อปปิ้งแม่มาคนเดียวนะคะ สวยมาก สถานที่ในตัวเมือง เดี๋ยวแม่จะพาไปดูพระราชวังของนอร์เวย์นะ แม่กำลังเดินไปค่ะทุกคน กำลังเดินไป คนก็มองแม่ค่ะ แม่บ้าหรือเปล่า คุยคนเดียว นั่นสิ มีคนไทยข้างหลังแม่ด้วยแหละ <laughs> ดูกันไปเรื่อยๆทุกคน นู่นไกลๆนู่นเห็นไหมคะ ตรงไกลๆนู่นเลยเป็นพระราชวังของ พระราชวงศ์อังกฤษพระราชวงศ์นอร์เวย์กัน ของพระราชวงศ์นอร์เวย์อุ้ยสกปรกเหมือนกันนะแถวเนี้ยสงสัยว่ากลางคืนนี่ก็ คงจะอะไรสักอย่าง แม่ใส่ เจลล้างมือหนักมาก <laughs> หนักมากจริงทุกคน นู่นนะคะไกลๆนู่นเลยนะ เดี๋ยวแม่ไปตอนป้ามาแล้วกันนะป้าจะได้ช่วย แม่ซื้อของแป๊บนึงเดวิดอันเซนอันเดอร์สัน ซื้อของกันไหมคะทุกคนเป็นตึกเก่าๆสวยงามนอร์เวย์อะ ตึกเก่าๆ กำลังสร้างใหม่กำลังปรับปรุง มีเดี๋ยวแม่จะ นี่ร้านแม่มาเห็นไหมคะป้ายข้างหน้าซาร่าค่ะ แม่กำลังมาตรงนี้ทุกคน <laughs> เขาก็จะมี จักรยานมี electric ให้ปั่นต้องหยอดเหรียญนะคะ ทุกคนหยอดเหรียญแล้วก็ปั่นได้ โวลนั้นก็ร้านเสื้อผ้าเหมือนกัน อันนี้ก็ร้านเสื้อผ้าที่เขาบอกว่าดีแล้วก็ถูก แม่ก็ต้องเข้าสิคะรออะไรลดราคาด้วยค่ะทุกคนเห็นไหมป้ายแดงๆลดราคา ดีใจดีใจ เข้าสักหน่อยเนาะทุกคนเนาะ ตึกสวยงามอร่ามเป็นตึกเก่าๆค่ะ แต่ว่าสวย มองไปด้านนี้สวยมากทุกคน สวยจริงๆนี่ค่ะทุกคน เป็นตึกเก่าแก่ที่สวยมากจริงๆแล้วนอร์เวย์สวยจริงๆแหละ <laughs> เดินตรงไป เมื่อก่อนซาร่ามันตั้งอยู่ตรงนี้นะ เมื่อก่อนซาร่าตั้งอยู่ตรงนี้ นี่เขาย้ายอะ แม่หิวข้าวแล้วแม่ต้องหาข้าวกินแล้วล่ะหมดอยู่ซาร่าเป็นชั่วโมงไม่ได้อะไรเลย คนเยอะมาก คนเยอะมากจริงๆค่ะหอมอาหารนะ ตรงไหนอะ อยากกินอาหารไทย อยากกินอาหารไทยมากค่ะ ไปหาตรงไหนกินดี เมื่อก่อนซาร่าเคยอยู่ตรงนี้ค่ะ คุณแม่เคยจำได้เมื่อ3 ปีที่แล้วแม่เคยมา ทีนี้เขาย้าย สวยนู่นนะคือพระราชวังนะคะที่สี เนื้อน่ะสีเหลืองๆหรือคล้ายๆเหลืองแต่ไม่ใช่เหลืองนะสีส้มๆเหลืองๆน่ะพระราชวังนะทุกคน พระราชวังนะคะ แม่มาเดินคนเดียวแม่เก่งนะ ดอกไม้โชคดีมากที่มีแดดเมื่อวานอากาศฝนตกค่ะทุกคน ฝนตก แต่ก็นอร์เวย์นะอากาศมันก็จะเป็นแบบนี้แหละเรื่อยๆอยู่อย่างนี้แหละ ดูอีกฝั่งทุกคน อีกฝั่งที่แม่เดินลงมาเมื่อกี้อ่ะ อันนี้ค่ะลงขึ้นไปอีกช้อปปิ้ง อีกที่หนึ่งนะคะ แต่แม่คงไม่เข้าไปแม่พอแล้วแม่เหนื่อยแล้วไม่ไหวแล้วหาที่กินข้าวก่อน หิว หิวค่ะทุกคนคนเยอะนะแต่ว่าก็ไม่เยอะเท่าไหร่ ขนาดเป็นช่วงหน้าร้อนด้วยนะคนยังแค่นี้ ก็ถือว่าโอเคนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แม่นัทด้วยนะคะทุกคนปีนี้แม่นัทคิดว่าไม่น่าจะกลับบ้านไม่ทันเห็ด คงจะอดได้เก็บเห็ดแน่ๆเพราะแม่นัทหมดไปท่องเที่ยวปีนี้ ท่องเที่ยวอยู่แถวนี้แหละค่ะ เจอกันนะคะขอบคุณค่ะ